นาดอนต่างๆซึ่งอาจได้รับความเสียหายจากการขาดแคลนน้ำบ้าง นอกจากนั้นในช่วงหน้าแล้งปีนี้ชลประทานจะต้องวางแผนร่วมกันในการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สำคัญต้องมีน้ำอุปโภคบริโภคส่วนในพื้นที่ปลูกพืชฤดูแล้งต้องมีการวางแผนการเพาะปลูกให้รัดกุม เพราะว่าการปลูกข้าวนาปรังในพื้นที่น้ำน้อยต้องงดการเพาะปลูกโดยเด็ดขาดและให้เกษตรกรปลูกพืชฤดูแล้งชนิดอื่นทดแทนครับ
ที่การทำนาก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 900,000 ไร่ แต่ว่าที่อยู่ในเขต ชลประทานก็คงจะพอ บรรเทาไปได้แต่ว่าพื้นที่นาเกือบ 80% จะอยู่นอกเขตชลประทานซึ่งตรงนี้ สถิติน้ำฝนของเรานี่ปีนี้ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีนะครับก็ เคย ถ้าทั้งปีป่านนี้ก็จะได้ประมาณ 1,000 มิลลิเมตร แต่ว่าปีนี้ของชัยภูมิเพิ่งได้700 มิลลิเมตร นะครับแล้วก็ฝนมาช้าแล้วก็ไปเร็ว นะครับก็เป็นห่วงว่า พี่น้องเกษตรกร จำนวนมากพอสมควรที่จะมีผลกระทบกับผลผลิตของปีนี้ นะครับอาจจะ ได้ผลผลิตแต่ว่าอาจจะได้น้อยหรือบางรายอาจจะ ไม่ได้ผลผลิต
อย่างไรก็ตามนะครับจากการสอบถามชาวนาในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิต่างระบุว่าปริมาณน้ำในปีนี้แห้งแล้งกว่าทุกปีที่ผ่านมาและอยากให้รัฐบาลนั้นเร่งหามาตรการในการช่วยเหลือครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าการเผาโรงเรียนในภาคใต้นั้นต้องการสร้างความหวาดกลัวให้กับพื้นที่ให้กับคนที่ไม่มีทางสู้เพื่อให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้กล่าวถึงเหตุลอบวางเพลิงโรงเรียน6แห่งในพื้นที่จังหวัดปัตตานีบอกว่าบุคคลที่ก่อเหตุเป็นผู้ที่ไม่มีศาสนาขณะนี้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกกำลังติดตามและเร่งดำเนินคดีโดยการที่คนร้ายนำวิธีการเผาโรงเรียนกลับมาใช้เพื่อสร้างความหวาดกลัวไม่กล้าให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเนื่องจากทราบว่าไม่สามารถต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ได้และต้องการให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ในพื้นที่ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในพื้นที่เป็นปัญหาที่มีความขัดแย้งมาอย่างยาวนานจึงจำเป็นต้องอาศัยระยะเวลาในการแก้ปัญหาซึ่งขณะนี้สถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่ได้เบาบางลงจากในพื้นที่กว่า 2,000 หมู่บ้านเหลือเพียง 136 หมู่บ้านที่ยังคงมีความขัดแย้งบ้างแต่ก็ไม่ใช่ทุกวัน
เขาต้องการความสงบสุขไงแล้วเขาก็บอกว่ารัฐเจ้าที่รัฐเนี่ยเนื่องจากเจ้าที่รัฐเนี่ยมันไม่สามารถอยู่เขาได้ตลอด24 ชั่วโมง ถูกไหมเพราะว่าไอ้คนเหล่านี้มันก็แอบซ่อนมาอะไรเหล่านี้เราก็ต้องสร้างคนเหล่านี้ให้เข้มแข็งเข้มแข็งโดยการพัฒนาโดยการทำแต่ปัญหามีอยู่ไอ้พวกนี้มันใช้ความรุนแรงมาฆ่าประชาชนไอ้พวกนี้ก็ไม่กล้ามาหารัฐวันนี้คนจะมาหารัฐเยอะมากพวกกลับบ้านก็มีกระบวนการกลับบ้านก็มี นะมาร่วมมือกับรัฐแต่ถูกฆ่า โน่นไปไล่ว่าคนเหล่านี้ แล้วผมว่าไม่ใช่คนมุสลิมเนี่ยเป็นคนที่ผมว่าไม่มีศาสนามากกว่าถ้ามีศาสนาไม่ฆ่าคนหรอก ท่านผบ.ท่านดูอยู่แล้วตอนนี้นะ คือมันก็รวมกำลังตรงนั้นตรงนี้ถ้าถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอกแต่มันจะมาจากโน่นบ้างเดินตัดป่ามาแล้วมารวมเพราะนั้นไปดูว่าเจ้าที่ว่าไง แผนการป้องกันเป็นยังไงการข่าวว่ายังไงก็เดี๋ยวเขาต้องแก้กันก็เพราะให้เกิดความหวาดกลัวเปิดช่องทางการต่อสื่อสารกับสังคมสร้างให้สากลโลกเขารู้ท่านก็โฆษณาช่วยเขาไปก็แล้วกัน เขาต้องการเขาสู้ท่านไม่ได้อยู่แล้ว เขาใช้กำลังสู้เราไม่ได้แต่เขาก็ต้องโฆษณาให้ต่างชาติเขาเห็นเดี๋ยวก็เข้ามา
โดยในวันนี้พันตำรวจเอกโกวิทรัตโชติผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งยางแดงได้เรียกชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบหาพยานวัตถุและพยานบุคคลในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมซึ่งขณะนี้ตำรวจได้เบาะแสคนร้ายแล้วแต่รูปพรรณยังไม่ชัดเจนเนื่องจากคนร้ายสวมใส่หมวกไหมพรมการต่อสู้ด้วยอาวุธลดลงเน้นการสร้างความเข้าใจมากขึ้นและสร้างความยุติธรรมให้มากขึ้น
ช่วงหน้ากลับมาติดตามบทวิเคราะห์ในคดีเกาะเต่าของสื่อต่างชาตินะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานการณ์ในต่างประเทศด้วย
สักครู่ค่ะ ติดตามช่วงสุดท้ายกับ Newsroom 18 นาฬิกานะคะช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศค่ะ
ครับสำหรับเรื่องของคดีการฆาตกรรมนะฮะบนเกาะเต่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะซึ่งถือว่าเป็นการฆ่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังคงส่อเค้าวุ่นวายนะครับภายหลังผู้ต้องหาแรงงานต่างด้าวชาวพม่าได้ออกมากลับคำให้การรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานครับ
ภายหลังจากการเสียชีวิตของนางสาวฮันนาวิทเทอริชและนายเดวิดมิลเลอร์ณบริเวณเกาะเต่า ภายหลังตำรวจได้รับเบาะแสจากกล้องวงจรปิดพบชายต้องสงสัยชาวเอเชียใกล้จุดเกิดเหตุ นำไปสู่การควานหาแรงงานต่างด้าวที่มีความสามารถในการเล่นกีตาร์และสูบบุหรี่ยี่ห้อเดียวกันกับก้นบุหรี่ที่ทิ้งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ จนกระทั่งในวันที่ 18 กันยายนจึงพบว่าผลการตรวจคราบอสุจิจากช่องคลอดและบริเวณทวารหนักของเหยื่อที่ต่างประเทศ พบ DNA มีลักษณะผสมมาจากคนสองคนและผล DNA ระหว่างก้นบุหรี่และอสุจิที่พบอยู่ที่ร่างกายผู้ตายตรงกัน จนกระทั่งสุดท้ายได้ผู้ต้องหาเป็นชายต่างด้าวแรงงานชาวพม่า นายซอรินและนายวินซอตัน สุดท้ายชายพม่าสองคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษในขณะนี้ ได้ถอนคำสารภาพของตนเองแล้ว โดยจากข่าวพาดหัวเว็บไซต์ Yahoo News ผู้ต้องหายอมรับว่าสาเหตุที่ต้องยอมรับการสารภาพ เนื่องจากถูกตำรวจไทยรุมซ้อม จนกระทั่งต้องยอมรับในสิ่งที่ตนเองไม่ได้กระทำ ทั้งนี้ Yahoo News ได้ใช้คำว่า beaten out of them for their confession ซึ่งหมายถึงการทำร้ายร่างกายของผู้ต้องหาเพื่อให้ยอมรับสารภาพ โดยหนังสือพิมพ์เดอะมิลเลอร์สื่อสัญชาติอังกฤษได้รายงานว่าขณะนี้ทางการพม่านายอองเมยตันได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ต้องหาทั้งสอง ในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ทั้งนี้ทางการพม่าได้เข้ามาตรวจสอบการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยแล้ว เพื่อตามหาความจริงที่เกิดขึ้น และเพื่อสร้างความยุติธรรมให้เกิดแก่ผู้ต้องหาทั้งสอง เนื่องจากขณะนี้ทางการพม่าได้รับรายงานจากผู้ต้องหาทั้งสองรายว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยได้ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา เพื่อให้ยอมรับสารภาพในสิ่งที่ตนเองไม่ได้กระทำทั้งสองกล่าวว่าตนเองถูกขู่ทำร้ายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเครื่องมือช็อตไฟฟ้า ทั้งยังพบหลักฐานการทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา โดยพบบาดแผลและรอยฟกช้ำปรากฏอยู่ตามร่างกายผู้ต้องหาด้วย โดยหนังสือพิมพ์ The Mirror กล่าวว่า Their body has all sorts of bruises ในขณะที่องค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งองค์การนิรโทษกรรมสากล ก็ได้เรียกร้องให้ใช้องค์กรอิสระในการตรวจสอบผู้ต้องหาทั้งสองราย และกล่าวว่าคำสารภาพใด ๆ ที่มาจากการทรมานผู้ต้องหา ควรที่จะไม่นำมาพิจารณาในศาล ในขณะที่เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ Huffington Post แห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษ ก็ได้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตอบโต้ว่ามีหลักฐานที่ระบุแน่ชัดว่าผู้ต้องหาทั้งสองได้กระทำผิดจริง แม้ผู้ต้องหาจะกลับคำให้การแล้วก็ตาม ในขณะนี้พบว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ภายใต้ความดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และผู้ต้องหาทั้งสองอาจจะต้องโทษถึงประหารชีวิต หากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้บีบบังคับให้ผู้ต้องหารับสารภาพตามที่ผู้ต้องหาทั้งสองได้ให้ปากคำต่อทางการพม่าแต่อย่างใด เนื่องจากพบว่า DNA ของชาวพม่าทั้งสอง ตรงกับ DNA ที่ตรวจพบที่ร่างกายของผู้เสียชีวิต ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กล่าวว่าเหตุที่ทางการพม่าต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวในคดีดังกล่าวนั้น เป็นผลเนื่องมาจากการที่ผู้ต้องหาทั้งสอง อาจต้องโทษถึงประหารชีวิต หากพบว่าได้กระทำความผิดจริง และยืนยันว่าได้มีการให้แพทย์ตรวจสอบร่างกายของผู้ต้องหา ทั้งก่อนและหลังของการสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากการกลับคำให้การของผู้ต้องหาทำให้มีข้อสงสัยตามมาหลายประการ อาทิ ขณะที่นายวินที่ก่อนหน้านี้ได้ยอมรับกับตำรวจแล้ว ว่าได้ลงมือฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวเนื่องจากเกิดอารมณ์ทางเพศ เพราะเห็นนักท่องเที่ยวชายหญิงคู่นี้มีเพศสัมพันธ์กัน ส่วนนายซออยู่ในระหว่างการสอบสวน ทำให้เกิดข้อสงสัยต่อสื่อต่างชาติอย่างมากมายว่าทำไมจึงไม่พบ DNA ของนายมิลเลอร์ ปรากฏอยู่บนร่างของนางสาวฮันนา และทำไมคนร้ายถึงยังอยู่ในบริเวณเดิมให้ตำรวจจับได้ ถ้าหากเป็นฝีมือแรงงานพม่า คนเรือหรือคนไทย แล้วเส้นขนสีทองในมือเหยื่อผู้หญิงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบตั้งแต่แรกนั้นเป็นของใคร หรือของเดวิดผู้ที่ตาย นับเป็นประเด็นคำถามที่ยังคงรอการค้นหาคำตอบ
ส่วนสถานการณ์การระบาดของเชื้ออีโบลานั้นล่าสุดก็มีการพบบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ติดเชื้ออีโบลาอีกรายแล้วค่ะที่อยู่ในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาในขณะที่พายุไซโคลนฮัตฮัตนะคะพัดถล่มประเทศอินเดียมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า6รายติดตามจากรายงานข่าวต่างประเทศค่ะ
สำนักข่าว CNN รายงานว่าคณะเจ้าหน้าที่ด้านดูแลสุขภาพที่รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ตรวจพบเชื้อไวรัสอีโบลาภายหลังจากการทดสอบเบื้องต้นเพื่อยืนยัน การทดสอบที่ดำเนินการโดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในแอตแลนตาอีกครั้ง ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยพยาบาลนายโทมัส เอริก ดันแคน เป็นเจ้าหน้าที่คนแรกในสหรัฐที่ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อไวรัสมฤตยูอีโบลาในประเทศสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับมาตรการตรวจสอบการติดเชื้อจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศในกลุ่มเสี่ยงในสนามบินของสหรัฐว่าสหรัฐนั้นมีความพร้อมเพียงพอสำหรับการรับมือกับเชื้อมฤตยูนี้หรือไม่ พบผู้เสียชีวิต 6 คนจากพายุไซโคลนฮัตฮัตพัดถล่มประเทศอินเดียเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่อินเดียกล่าวว่าพายุได้พัดถล่มแผ่นดินบนชายฝั่งตะวันออกของอินเดีย ทั้งยังได้ถอนรากถอนโคนต้นไม้และเสาไฟฟ้า แม้ว่าก่อนพายุพัดขึ้นชายฝั่ง เจ้าหน้าที่ได้ทำการอพยพผู้คนมากกว่า 200,000 คนแล้วก็ตาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประเทศอินเดีย นายจิเตรนดาซิงห์กล่าวว่าพายุไซโคลนลูกนี้เป็นพายุที่รุนแรงมาก พบความเร็วลมกว่า 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นพายุประเภท 3 ที่ส่งผลให้เกิดคลื่นสูงถึง 2 เมตร ประธานาธิบดีรัสเซียนายวลาดิเมียร์ปูตินได้มีคำสั่งให้ถอนกำลังทหารกว่า 17,600 นาย ใกล้เขตชายแดนยูเครน เพื่อกลับไปยังฐานที่มั่นในรัสเซีย ด้วยเหตุผลคือกองทัพรัสเซียทำการฝึกรบในแถบรอสตอฟ แต่นักวิเคราะห์หลายฝ่ายไม่เชื่อว่ามีการซ้อมรบดังกล่าวเกิดขึ้นจริง และพบว่ากองกำลังทหารที่ได้ก่อตั้งขึ้นใกล้ชายแดนยูเครนจะเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ และคาดว่ารัสเซียจะถือโอกาสนี้ยกกองกำลังเพื่อบุกภาคตะวันออกของยูเครน เกิดเหตุความรุนแรงในย่านการค้าฮ่องกงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ภายหลังประชาชนได้พยายามที่จะขับไล่นักศึกษากลุ่มสนับสนุนประชาธิปไตย โดยพบว่าในช่วงบ่ายกลุ่มนักศึกษามากกว่า 100 คน เข้าจับกลุ่มประท้วงในบริเวณสี่แยกเขตมงก๊กของฝั่งเกาลูน และพบชาวบ้านพยายามรื้อสถานที่ประท้วง จึงเกิดการตะลุมบอนขึ้น ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ใช้แก๊สน้ำตาเพื่อสลายการชุมนุม ทั้งยังพบการปะทะระหว่างนักเรียนและฝั่งตรงข้ามในแถบคอสเวเบย์ย่านการค้าที่ใหญ่ที่สุดของฮ่องกงด้วย ปิดท้ายกันที่หญิงสาวชาวสหรัฐพบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งที่สมอง ภายหลังจากกว่า1 เดือนแห่งความทุกข์ทรมานจากอาการปวดหัว โดยสาวบริตานีวัย 29 ปี ได้แต่งงานกับสามีของเธอ แดนแดส มาเป็นระยะเวลาปีกว่า ภายหลังจากได้รับการวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคมะเร็งสมอง และแพทย์ได้วินิจฉัยว่าเธอ